สวัสดีค่ะ ครูกิฟเองค่ะ พบกับตอนที่ 2 ของการทำข้อสอบด้วย Google Form กันนะคะสำหรับตอนนี้เราจะมาปรับแต่งข้อสอบของเราเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้ข้อสอบของเราเนี่ยมีความพิเศษแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันแรกนะคะที่หนูจะพาปรับแต่งก็คือ รูปแบบธีมของข้อสอบนะคะ จะเป็นอยู่ที่จานสีด้านขวามือบน ลองคลิกดูนะคะ ส่วนแรกที่ปรับได้ก็คือส่วนหัวค่ะ เราสามารถเลือกรูปภาพมาแทรกได้นะคะ เพื่อให้มันมีความสวยงามมากขึ้น ลองคลิกที่เลือกรูปภาพได้เลยค่ะ คลิกที่เลือกรูปภาพนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูปภาพที่เขาจัดเตรียมมาให้ เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ค่ะ เผื่อเราต้องการภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเราโดยที่ไม่ต้องหายากเนาะ เราก็เลือกตามรูปแบบที่เขาจัดมาให้เลยนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เรามีรูปมาแล้ว เราแต่งรูปในแอปอื่นแล้วก็เซฟภาพเก็บไว้นะคะ เราก็มาอัปโหลดได้เช่นกันก็คือกดที่อัปโหลดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เรียกดู จะเป็นการเรียกรูปจากโฟลเดอร์ในเครื่องเรา สมมติหนูมีภาพอยู่แล้วนะคะ หนูได้ทำการแต่งภาพจากแอปอื่น คุณครูอาจจะใช้แอป PowerPoint หรือว่า Canva ก็ได้นะคะ โดยขนาดของภาพที่จะพอดีกับหัวของ Google Form เป๊ะเลยก็คือกว้าง 26.19 เซนติเมตรและสูง 6.61 เซนติเมตรค่ะ อันนี้หนูทำมาขนาดเท่านี้พอดีเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะเป็นยังไง กดที่ Open ค่ะ รอโหลดรูปแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะคะ ถ้าคุณครูใช้รูปที่ขนาดไม่เป๊ะพอดี เขาก็จะสามารถ crop ได้นะคะ แต่พอดีของเราพอดีเลย แบบนี้ก็ไม่ต้อง crop อะไร กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ นี่ได้มาแล้วนะคะ ส่วนหัวของข้อสอบเราก็สวยงามขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนสีธีมคือสีแถบตรงแถวๆนี้นะคะ ก็เปลี่ยนได้เช่นกันค่ะ เป็นส้ม เป็นฟ้า เป็นเขียว หรือเพิ่มสีใหม่ก็ได้นะคะ แต่หนูจะเอาเป็นสีส้มแล้วกัน และสีพื้นหลังค่ะ สีพื้นหลังก็เลือกได้นะคะ พอคุณครูปรับแต่งได้ตามที่พอใจแล้ว เราก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ไป โอเคค่ะ ข้อสอบเราสวยงามขึ้นมาเยอะแยะเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาตั้งค่าให้ข้อสอบของเรามันสลับข้อได้เอง การสลับข้อเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสลับเองนะคะ เราแค่ตั้งค่าเอาไว้ว่าถ้าเกิดนักเรียนเปิดข้อสอบขึ้นมาปั๊บเนี่ย ให้ข้อสอบนั้นมีการสลับข้อกันไปเรื่อยๆ ซึ่งเด็กแต่ละคนที่เขาเปิดไปเนี่ยก็จะสลับข้อไม่เหมือนกันนะคะ เรามาตั้งตรงนี้ค่ะคุณครู ที่รูปฟันเฟืองด้านขวามือบนนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วกดที่แถบงานนำเสนอค่ะ ตรงสับเปลี่ยนลำดับของคำถามนะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แบบนี้ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ พอกดบันทึกแล้วของเราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็จะเรียงลำดับข้อสอบตามปกติเลย แต่เมื่อเด็กๆเขากดทำข้อสอบ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกดแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ มาแล้ว นี่แหละค่ะสิ่งที่เกิดการสลับขึ้น จำได้ไหมคะ ข้อสอบของเรา 3 ข้อแรก 3 ข้อแรกมีการสลับกัน ทำไมถึงสลับแค่ 3 ข้อแรก เพราะว่าเรามีตัวหนังสือมาคั่นไงคะ ตรงนี้ค่ะคุณครู ถ้าคำถามที่สร้างไปเนี่ย มีตัวหนังสือที่เป็นเทคธรรมดามาคั่นแบบนี้ไม่ได้เป็นคำถามนะคะ เขาจะสลับกันแค่ภายในช่วงตรงนี้แค่นั้น เนี่ยค่ะ พอมีตัวหนังสือมาคั่นแล้ว เขาก็จะแบ่งเป็นส่วนต่อไป เป็นส่วนต่อไปที่ อยู่ในกรอบที่ครอบด้วยตัวหนังสือนะคะ ตรงนี้เขาก็จะสลับแค่2ข้อนี้ แล้วเขาก็แยกกันเป็นส่วนๆ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนแรกเนี่ยเขาก็จะสลับกันแค่3ข้อแรกเห็นไหมคะ ส่วนช่วงที่2 พอดีเรามีแค่2ข้อก็เลยอาจจะไม่สลับนะคะ ถ้ามีเยอะๆสลับแน่นอนค่ะ ตรงส่วนช่วงนี้ และอันสุดท้ายมีข้อเดียวก็เลยไม่ได้สลับกับใครนะคะ เดี๋ยวลองปิดดูอีกทีก็ได้ค่ะ แล้วก็เปิดใหม่ อันนี้สลับอีกแล้วเห็นไหมคะ ชื่อก็ไปอยู่ด้านล่างสุด แต่จริงๆ3ข้อนี้ค่ะ การสลับกันไม่ได้มีผลอะไร เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเนาะกับการที่ว่าบางทีเลขประจำตัวอาจจะอยู่ด้านบนสุด ชื่ออาจจะอยู่ด้านล่าง แต่ว่าเวลาที่ ข้อมูลถูกเก็บใน Google Sheet เขาจะเรียงลำดับตารางตามนี้เลยค่ะคุณครู ตามที่คุณครูสร้างไว้นะคะ ก็คือมีชื่อ แล้วก็ชั้น แล้วก็เลขประจำตัว ของเด็กจะเป็นยังไงไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นค่ะ โอเค ตรงนี้ไม่ยอมสลับเลย เพราะว่ามี2ข้อนะคะ ถ้ามีหลายข้อคุณครูจะเห็นอยู่ค่ะว่ามันสลับ นี้สลับแล้ว โอเคนะคะ ก็ถ้าต้องการให้สลับแค่ภายในช่วงไหน บางทีคุณครูอาจจะมีหลายหน่วยเนาะ มีหน่วย1 หน่วย2 หน่วย3 แล้วอยากให้สลับแค่ภายในหน่วยนั้น คุณครูก็ใส่ตัวหนังสือคั่นไป นี่นะคะ ใส่แค่เป็นตัวหนังสือคั่นไปแบบนี้ เขาก็จะสลับแค่ภายในช่วงนั้นไม่ข้ามช่วงกัน ทีนี้นะคะ เมื่อกี้เราสลับ ข้อสอบไปแล้ว ต่อไปเราอยากจะสลับตัวเลือกบ้างนะคะ ให้ดูซับซ้อนขึ้นไปอีก การสลับตัวเลือกนะคะ เราจะต้องมาตั้งค่าในข้อข้อนั้น ข้อไหนที่เราอยากให้สลับตัวเลือก เราต้องมาตั้งค่าเป็นข้อๆไป วิธีการตั้งค่าก็ทำแบบนี้ค่ะ ให้คุณครูคลิกที่ข้อข้อนั้นให้ Active นะคะ และจะมีจุด3จุดอยู่มุมขวาล่างของแต่ละข้อตรงนี้ค่ะ คลิกที่จุด3จุดนะคะ แล้วเลือกสลับลำดับของตัวเลือกค่ะ ตอนนี้เราตั้งค่าแล้วว่าให้ข้อนี้สลับช้อย แต่ว่าในหน้าต่างของครูเนี่ยจะไม่ได้สลับ จะเรียงลำดับตามปกติ แต่ของนักเรียนจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราคลิกดูตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ ของนักเรียนจะสลับช้อยไปแล้วนะคะ งองูขึ้นมาอยู่ด้านบน ขอไข่ไปอยู่ด้านล่าง ส่วนคนอื่นๆก็จะสลับเหมือนกันค่ะ ไม่คือสลับมั่วไปเลย ไม่บางคนอาจจะกอไก่อยู่ที่2 บางคนกอไก่อยู่ที่3 อันนี้แล้วแต่ที่เขาจะสุ่มโดน ส่วนตรงนี้เนี่ยค่ะ ถ้าคุณครูวางแผนเหมือนกันว่าอยากจะได้ข้อสอบที่เป็นการสลับข้อนะคะ ก็ต้องเอากขคงออก เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะมั่วแบบที่เห็นก็คือกอไก่งองูอะไรมันไม่เรียงกัน นะคะ แต่กรณีนี้เนี่ยจะทำอาจจะไม่เหมาะกับการที่ทำข้อสอบแบบแคปรูปภาพมานะคะ เพราะว่าถ้าแคปรูปภาพมาเนี่ย ในรูปภาพของเรามันจะมีการเรียงกขคงอยู่แล้วนะคะ อันนี้จะเหมาะกับการทำข้อสอบที่เป็นตัวหนังสือลักษณะเป็นข้อๆแบ่งออกไป โอเคค่ะ และสุดท้ายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือการเปิดปิดข้อสอบค่ะ เผื่อบางทีว่าคุณครูอาจจะปล่อยลิงก์นี้ให้นักเรียนเริ่มทำตอน 10 โมง แล้วตอน 11 โมงคุณครูต้องการที่จะปิดรับคำตอบ คือไม่ให้เด็กสามารถเข้าถึงข้อสอบนี้ได้แล้วนะคะ ให้คุณครูมาปิดที่การตอบกลับค่ะ กดที่แถบการตอบกลับนะคะ ตรงนี้ค่ะ เปิดรับคำตอบ ตอนนี้ยังเปิดอยู่ นักเรียนสามารถเข้าทำได้ ถ้าไม่อยากให้นักเรียนเข้าทำได้แล้วก็ปิดเลยค่ะ ปึ๊บ เรียบร้อย ไม่เปิดรับคำตอบแล้ว แต่เราสามารถแก้ไขได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าถ้านักเรียนเข้าลิงก์นั้น ลิงก์ที่จะเข้าทำข้อสอบอะค่ะ เขาจะเห็นข้อความแบบนี้ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นบอกว่าไม่รับคำตอบแล้ว แต่ถ้าคุณครูจะเปิดให้เขาทำได้อีกก็เปิดเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้จะเป็นเทคนิคเพิ่มเติมประมาณนี้นะคะ หรือว่าคุณครูเก็บปัญหาสิ่งที่อยากทำมาสอบถามกันในชั่วโมงอบรมก็ได้นะคะ ถ้า Google Form สามารถทำได้หนูก็จะแนะนำวิธีการทำให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ